โอ้ยดูฝนฟ้าไม่ค่อยจะเป็นใจเลยนะเนี่ยวันนี้ คือจริงๆแล้ววันนี้นะคะ เรามีโปรแกรมจะพาเพื่อนๆไปเที่ยวทำอะไรสนุกๆเยอะแยะเต็มไปหมดเลย
ใช่
แต่ว่าโอ้โหดูจาก พายุด้านนอกแล้วเนี่ยฝนตกหนักมากแล้วก็ลมแรงมากเลยเพื่อนๆนี่มอเตอร์ไซค์อะไรล้มหมดแล้วเนี่ย
อืม อือฮึ โอ้โห ดูต้นไม้เซ
เดี๋ยวยังไงขอดูสภาพอากาศอีกสักหน่อยแล้วกันนะคะเพื่อนๆ ถ้าเกิดฝนหยุดตกนี่พวกเราพาลุย outdoor แน่นอน
จัดต่อเลยครับ
โอ้ยลมจะแรงไปไหน
<laughs>
นั่งตรงนี้แล้วกัน
โอเค
จะได้เฝ้าสังเกตการพายุได้ด้วย
โอ้โห ยังคงหนักเหมือนเดิมเหมือนเดิมนะพี่นะ
<sighs> ตอน ใช่แล้วเราก็ไม่สามารถไปไหนไกลได้จากตรง Science Museum เลยนะคะ เพราะว่าออกมานี่ก็เรียกแท็กซี่ก็ไม่ได้
อืม อืม
รถไฟตอนนี้เขาก็หยุดวิ่งแล้วเราก็เลยหาอะไรทานง่ายๆตรงใกล้ๆ
อืม
museum แล้วกันเดี๋ยวกิน
อ่า
ของไปพลางๆรอพายุเผื่อว่ามันจะสงบลงบ้างเนาะซิมาเซ
<laughs> เอาละครับเพื่อนๆ ตอนนี้นะครับเมนูของเราก็มาแล้ว ทานอยู่ท่ามกลางพายุนะครับผม โอ้โห
เฮ้ยแต่ไม่น่าเกลียดนะ
แหม่
ดูหน้าตาก็น่าน่าทานอยู่นี่ของอุ้มสปาเกตตี้ทะเล
ก็ถือว่าดูดี ซีฟู้ดนะครับ ส่วนของผมก็เป็นสปาเกตตี้ซอสเนื้อนั่นเองนะครับ
ใช่แล้ว
อ่า แล้วก็มีกับแกล้มนิดหน่อย
อ่ะ สลัดน่าโอเค เดี๋ยวเราทานแล้วก็คอยสังเกตการพายุไปด้วยแล้วกันเนาะ
<laughs> ครับ โอเค มาลุยกัน
เอาเลย อืมหน้าตาดีนิสัยดีวะเนี่ย
นิสัยดีครับ
ฉันหมายถึงนี่จานฉัน
อาหารเอาเหรอ
อื
เป็นไงพี่
ม
ของมันใช่ใช่ไหม
ดีดีดี
นอกจากจะได้อวดเพื่อนๆแล้วนะครับผม ยังได้อวดตากล้องอีกนะครับ <laughs> โอ้ย ผมว่ากลิ่นดีมากอะเพื่อนๆ อื้อหือ หอมชีสมาก โอ้ อ่าโอเค อืมโอ้ยคำสุดท้ายฮะ เยี่ยงเลย
เฮ้ย
อะไรพี่
เร็วกว่าพายุก็เจมส์นี่แหละ
พี่มีปัญหาไปให้ผมช่วยกินไหมนะ ให้ผมช่วยกินไหมพี่ พี่แน่ใจนะ
ไม่
พี่ชัวร์นะ
ไม่
ผมเป็นห่วงนะพี่นะ
ไม่ เอาละนะคะเพื่อนๆตอนนี้ก็คงจะได้เวลาที่เราจะต้องไปตรงจุดที่พาเลทเขาวิ่งกันแล้ว
ใช่ครับผมบอกแล้วครับว่าไม่ว่าวันนี้จะเกิดอะไรขึ้นผมจะพาเพื่อนๆไปตรงนั้นให้ได้ครับผม
โอ้โห ตอนนี้นะคะก็ฝน <laughs> มันมาเป็นช่วงๆเพื่อนๆคือฝนหยุดแต่ว่าลมยังแรงอยู่
ฮะ อ่ายังมีของอยู่นะครับอ่า
โอเคแต่ไม่เป็นไรยังไงเราจะไปถึงตรงนั้นให้ได้พี่ว่าตอนนี้นะเวลาเนี่ยพาเลทน่าจะใกล้ไปถึงตรงศาลเจ้าแล้วเดี๋ยวเรารีบไปดีกว่า
โอเค
โอเค ไปก่อนนะ และตอนนี้นะคะพวกเราสองคนก็มาอยู่ที่หน้าศาลเจ้าชิบะแล้
นะฮะและเราก็ฝ่าพายุไต้ฝุ่นครับจนมาถึงจุดของเทศกาลได้แล้วด้วยเหมือนกัน
ว อ่าและเทศกาลที่เรากำลังจะให้เพื่อนๆได้รอชมนะคะมีชื่อว่าเมียวเคนไทไซนั่นเอง
อืม
ไทไซก็คือหมายถึงเทศกาลนี่แหละส่วนเมียวเคนเนี่ยก็คือเทพเจ้า
นะฮะ อ๋อแบบเป็นเหมือนเทศกาลสักการะนั่นเองนะครับโอเคพี่แล้วเรามาถึงจุดนี้เรามาทำอะไรก่อนครับพี่
ใช่แล้ว ก็เดี๋ยวถึงจุดนี้นะคะตรงขบวนแห่เนี่ยเขาก็จะเข้ามาผ่านบริเวณตรงศาลเจ้านี้พอดีเลยเดี๋ยวเราจะพาเข้าไปดูด้านในศาลเจ้ากันก่อนดีกว่าจะได้เล่าถึงประวัติของงานนี้ด้วย
อ่า อ่าโอเคไปกันเลยครับ
มาเลย
โอ้ เพื่อนๆครับ ฟังจากเสียงดนตรีดูบรรยากาศครับดูฟีลลิ่งของผู้คนครับน่าจะเป็นการเตรียมพิธีรอขบวนแห่มาถึงศาลนี้ใช่ไหมครับพี่
ใช่แล้วค่ะแต่ว่าก่อนที่ขบวนแห่จะมานะคะเดี๋ยวพี่ขอบอกก่อนว่าทำไมเขาถึงต้องมีขบวนแห่นี้นะคะคือทุกๆปีเนี่ยที่เนี่ยเขาก็จะจัดขบวนแห่ให้กับเทพเจ้าที่ชื่อว่าเมียวเคนเทพเจ้าเมียวเคนเนี่ยถือว่าเป็นเทพเจ้าที่เขา
ฮะ อืม
เขาเชื่อกันว่าจะเป็นคนที่ปกปักรักษาตระกูลชิบะ
ตระกูลชิบะเลยเหรอ
ใช่ตระกูลชิบะนะคะตระกูลชิบะก็คือตระกูลที่ทำให้เกิดจังหวัดชิบะขึ้นถึงทุกวันนี้นั่นแหละ
โอ้อย่างนี้นี่เองแล้ว
อ่า
เทศกาลเนี้ยมันจัดขึ้นทุกปีใช่ไหมพี่แล้วไปมันวันสองวันกี่วันนะพี่
โอ้โหเขาจัดเจ็ดวันเต็มๆเจ็ดวันเต็มๆเลยเริ่มจากวันแรกเนี่ยนะคะเขาก็จะมีขบวนแห่เริ่มแห่จากศาลเจ้าชิบะเนี่ยไปเอาไว้อีกที่หนึ่งส่วนวันที่เจ็ดเขาก็จะแห่จากที่หนึ่งเนี่ยกลับมาที่ศาลเจ้าแห่งนี้
เจ็ดวัน อ่าซึ่งวันนี้เป็นวันที่
เจ็ดพอดี
โอ้แห่กลับมาพอดีเลยเหมือนกัน
ใช่แล้ว
แหม อยากเห็นจังเลยขบวนแห่เป็นยังไง
โอเคพี่ว่าตอนนี้ใกล้เวลาแล้วล่ะใกล้เวลาที่ขบวนแห่จะมาแล้วเดี๋ยวเราไปยืนดูตรงจุดที่เห็นชัดๆเลยดีกว่า
ไปกันเลยครับ
มาเลย
เออพี่แล้วที่พี่เล่าให้ผมฟังก่อนหน้านี้ที่ว่าเขาต้องแห่ไปไว้ที่ที่นึงเนี่ย
อืม อืม
ที่ตรงนั้นเนี่ย แห่ไปมีชื่ออะไรพี่
มีมีตรงนั้นเขาเรียกว่าโอกาลิยะ
โอการิยะ
ใช่แล้วก็จะแห่จากศาลเจ้าเนี่ยตลอดทางไปเรื่อยๆเรื่อยๆไปถึงที่ตรงโอกาลิยะ
แล้วแห่ไปแบบมีเหตุผลไหมว่าอะไร
คือมันมีกิมมิกอย่างหนึ่งนะคะก็คือเวลาแห่ไปเนี่ยเทพเจ้าก็จะได้เจอกับผู้คนจะได้เจอกับประชาชนเขาก็รู้สึกมีความสุข
อ๋อพระเจ้ามีความสุข
ใช่แล้วแล้วก็ไปถึงที่ตรงโอกาลิยะเนี่ยไปถึงแล้วจะไว้เจ็ดวัน
อ๋อ เพื่อ
ไว้ตรงนั้นเจ็ดวันเพื่อให้ท่านเนี่ยได้ทำสมาธิผ่อนคลายเหมือนไปพักผ่อน
อ๋อ คือระหว่างแห่ก็ happy เฮฮาปาร์ตี้ไปแต่พอถึงจุดจุดหนึ่งคือ
อ่า ไปทำสมาธิไปทำพักผ่อนพอเจ็ดวันปุ๊บก็แห่กลับมาเอาท่านกลับมาไว้ที่บ้านที่เดิม
สงบสติอารมณ์จ้าอะไรอย่างงี้ อ่า อย่างงี้นี่เอง
อ่าโอ้
พี่ขบวนแห่กำลังมาแล้วพี่
คนเยอะเลย
มาแล้วแห่มาแล้วแห่มาแล้วแห่มาแล้วอ่า โอ้โหพี่เหมือนว่าเวลาที่เขาแบบเด้งเด้งแล้วชูเนี่ยคือแบบเหมือนเป็นวิธีสักการะของเขา
อืม
แล้วตอนที่ชูเนี่ยเมื่อกี้ผมเห็นคนวิ่งแทรกซ้อนกันแบบผลัดกันยกอ่ะความหมายคือแบบเปลี่ยนคิวอ่ะ
อืม
เออ
ก็คือเหมือนแบบเขาก็ช่วยกันก็จะได้ช่วยแบบว่าก็ทำบุญร่วมกันน่ะอ่าจะได้สลับผลัดเปลี่ยนกันไปคนนั้นผลัดกันยกคนนี้ผลัดกันยกอย่างนี้ไง
เออ เออผ่านมือคนนู้นคนนี้อะไรอย่างงี้ได้บุญเท่ากันอะไรอย่างงี้ส่งถึงกันอะไรอย่างงี้เนาะโอ้น่ารักมากอ่ะตอนนี้ก็กำลังจะ
ใช่แล้ว อ่า
แห่เข้าไปในศาลแล้วนะครับอ่ะเดี๋ยวรอชมกันครับ